สายันไปร้องเพลงอยู่ที่เชียงใหม่
งาน โอ้โห
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสายันไปเดินสายลอสแอง
เออ
เจลิส
โอ้ย
โกอินเตอร์
สหรัฐอเมริกา
ใช่ถึงวันที่เท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบ
สิบหก
สิบหก
สิบเจ็ด
นี่มาด้วยกันไหมเนี่ย
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองปั๊บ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 
อ่า
ไม่เกี่ยวนะร้านปลาโป่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
เคิร์มดีจัง
โอ้โห
เป็นไง
ปลาแม่นขนาดนั้นได้ไปกี่ตัววะน่ะ
หายเขาจอ
เขาเก็บลูกเขาเก็บลูกโป่งแล้ว
เก็บ
อ๋อเก็บลูกโป่ง
ปั๊บปั๊บปั๊บ
อ่า แล้วขยันเคิร์มจริงเลยพี่เป้า
ประกาศไปเลย
เขาหยุดอ่า
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เขาหยุดแล้ว
เขาหยุด
เฮ้ยมันดิเว้ย ใครขัดไปสักคนหนึ่งดิวะ ฮ่าแย่งกันขัด
มึงเข้าใจยาก
อ่ะฝากงานต่อเลยแล้วกันสิบหกแล้วใช่ไหมลูก สิบ
สิบแปด
แปดถึงสิบหกสายันไปเดินสายลอสแองเจลิส
ครับ
ที่สหรัฐอเมริกา
ครับ โอ้โห
แล้วก็สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด
เดินสายใต้
ติดโควิด
โอ้ย
กักตัวยาวเลย
โอ้
อ๋อ
อย่าพูดให้เป็นรางสิคุณนะ โอ้ไมคอนมาเยอะ
ติดมาใหม่แล้วโอไมเคิล
อ่า
โอไมคอน